เดี๋ยวเรามาดูวิธีล้างปลานะครับ ไม่ให้มันเมือกนะ เพราะว่าถ้าเราล้างน้ำเปล่าเนี่ย ใช้เวลานานยังเมือกอยู่เลยเนี่ย เราต้มนี่นะครับ ต้มน้ำจนเดือด เดี๋ยวเชฟทิวสาธิตให้ดู
ฉบับเชฟทิวเตาแตก
อ่าฉบับเชฟทิวแล้วเชฟทิวบอกผมผมไม่เชื่อเลยนะเมื่อกี้เนี่ยแต่ทดลอง ทดลองมาแล้วเชฟทิวเขาเคยลองมาแล้ว สูตรนี้เด็ด
อ่า
อืมแล้วเราก็จิ้มน้ำจิ้มได้เลยใช่ไหม
ใช่ ถูกแล้ว
<laughs> เออเฮ้ยแต่เมือกมันออกจริงว่ะ อ่า อืม
โอ้เราเยอะไปป่ะ เดี๋ยวลิ้นน้ำออกก่อน
น้ำเยอะเหรอมันจะกลายเป็นลวกไปเหรอ
แล้วเราก็นอกน้ำเย็นอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เราเราก็เติมน้ำเย็นเข้าไป
ใช่แล้วครับ
แต่ตัวช่อนใหญ่ไม่ต้องใช่ไหม
วันนี้เราก็ถู
เออเฮ้ยเมือกมันออกจริง
หายจริง
ของแท้ของแท้
<laughs> หายจริงๆหายจริงๆ
เออ จากที่ลื่นๆนะครับล้างตั้งนานไม่ออกเนี่ย
จากที่เรื่อง
โอ้โหคึดๆเลยอันนี้ดูเมือกอยู่ในกระมังนะฮะสังเกตได้เลย ใช้ได้ครับใช้ได้วิธีนี้ใช้ได้นะครับนำไปใช้ได้นะครับ เชฟทิว
จะได้ครับผม
เด้อ
เยอะ